จองให้ทันเลยนะครับ รถคันนี้เดิมทั้งคันเลยนะครับ รถผู้อำนวยการโรงเรียน ไมล์แท้เพียง หนึ่งแสนสามหมื่น กว่ากิโล ประวัติดีมากๆเลยนะครับ คันนี้เป็น bmw Series ห้า นะครับ ห้าสองสาม ไอ ปี สองพันเจ็ด จด สองพันแปด ตัวนี้เป็นตัว Minor Change แล้วนะฮะ ชุดแต่งรอบคันเป็นตัว M Sport นะฮะ ล้อแม็กขอบ สิบเจ็ด นะครับ ยางสวยๆเลย กลับมารับชมกันต่อเลยนะครับ สวัสดีครับ ผมโจ้ครับ ผมจะเล่าประวัติรถคันนี้นะครับ ไปพร้อมๆกับการรีวิวจุดตำหนินะครับ ให้ท่านผู้ชมได้เห็นตัวจริงเหมือนท่านผู้ชมได้มาชมรถเองเลยนะฮะ เราจะไม่ปกปิดข้อมูลนะครับ ไม่ปิดบังบิดเบือนรถคันนี้เลยนะครับ ตรงไหนมีตำหนิเราจะชี้บอกให้หมดเลยนะครับ คันนี้ช่วงลงช่วงล่างเนี่ยเนียบมากเลยนะครับ เทียบเท่ากับ ดับเบิลยู สองสองหนึ่ง ได้เลย รถตัวที่เป็นโช้คถุงลมนะฮะ เบื้องต้นนะครับ เท่าที่ผมได้รีเช็ครถคันนี้เนี่ย เจ้าของรถได้มีการเปลี่ยนอะไหล่ชำรุดออกทั้งหมดนะฮะ แล้วก็มีการ บำรุงรักษามาตามระยะนะครับ ดูแลง่ายนะครับ ไม่ได้จุกจิกอะไรมากมายนะครับ ขอแค่คนที่เอาไปใช้ต่อเนี่ยก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์นะครับ ตามระยะ ตรงไหนที่มันสึกหรอก็ เปลี่ยนตามระยะเท่านั้นเองนะครับ อย่าปล่อยปละละเลยนะครับ มันไม่เหมือนรถญี่ปุ่นทั่วไปนะครับ ถ้าพวกน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เวลาที่เรา ไม่ได้เปลี่ยนเนี่ย เราปล่อยให้มันขาดหรือว่า ปล่อยให้มันหมดประสิทธิภาพเนี่ย ก็จะทำให้ ออยเครื่องแตกบ้าง ออยเกียร์แตกบ้างนะครับ นี่ก็เป็นจุดตำหนินะครับ ฝากระโปรงนะครับ แลกเกอร์มันลอกนะครับ สีบางๆเดิมๆเลยนะครับ ตำหนิรถมือสองเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเองนะครับ แต่ผมจะบอกทุกจุดนะครับ เพื่อที่จะ ให้ท่านผู้ชมเนี่ย จะได้ไม่ผิดหวังนะครับ ถ้าเกิดว่าใครที่มาชมรถนะครับ เอาง่ายๆว่าเหมือนท่านได้มาดูรถเองเลยนะครับ เราจะไม่ปกปิดเลยนะครับ เบาะก็เนี่ยนะฮะ อย่างนี้นะครับ ไม่มีรอยฉีกขาดนะครับ ก็จะมีร่องรอยการใช้งานเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเองนะครับ ส่วนเบาะ ฝั่งคนนั่งนะฮะ ก็ยัง สะอาดอยู่นะครับ พวงมาลัยไม่มีแตกนะครับ ไม่มีลอกนะครับ อันนี้ไมล์แสนสามไมล์แท้เลยนะครับ เพิ่งเปลี่ยนน้ำมันเครื่องมานะครับ ตรงนี้ก็จะลอกนะฮะ อันนี้เป็นเป็นพุชสตาร์ทนะฮะ เล็กๆน้อยๆนะครับ เดี๋ยวผมจะเก็บงานให้หมดนะครับพวกนี้ รถถือว่าโอเคนะครับ ใช้งานได้ดีเลยนะครับ ด้านหลังนะครับ ไม่มีชำรุดเสียหายนะครับ อุปกรณ์ต่างๆ ชิ้นส่วนต่างๆ ยังอยู่ครบเดิมจากโรงงานเลยนะครับ ที่พักแขนนะครับ ใหญ่มากๆเลยรุ่นนี้ สติกเกอร์บ่งบอกสัญลักษณ์ยังอยู่ครบหมดเลยนะครับ ประตูทั้งสี่บานนะครับ กระจกไม่เคยเปลี่ยนเลยนะครับ เนี่ย ทะเบียนนี้คือทะเบียนสวยผมให้ไปเลยนะครับ ตำหนิตรงนี้นะฮะ ตรงสเกิร์ตล่างนะฮะ เล็กน้อยเท่านั้นเอง ให้ชมแบบสดๆเลยนะฮะ เอามายังไงเราก็รีวิวอย่างนั้นเลยนะครับ ท่านผู้ชมที่เอามาฝากก็จะได้รู้ว่า อ๋อ เวลาที่เอามาฝากเนี่ย คือผมรีวิวทุกจุดนะฮะ อย่างเงี้ยนะฮะ เนี่ย พวกเป็นลักยิ้มเล็กๆน้อยๆเนี่ยผมก็จะบอกนะครับ เพื่อที่จะให้ท่านผู้ชมที่สนใจเนี่ย เขาจะได้ตัดสินใจได้เลยนะครับ ว่าจะรับได้หรือรับไม่ได้นะฮะ จะได้ไม่เสียเวลามาดูนะครับ อย่างเงี้ยนะฮะ โอเค นี่ออกได้นะ อ่า รูปออกได้ คันนี้ผมตีให้สัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ บวกนะครับ อันนี้คือรับเข้ามายังไงก็รีวิวอย่างนั้นนะครับ ภายในยังไม่ได้สปานะครับ ถ้าสปาก็จะเป็นอีกคนละเรื่องเลยนะครับ เนี่ยรับเข้า อาจจะไม่ถึง เก้าสิบ นะ ผมตีสัก แปดสิบห้า แล้วกันนะฮะ เดี๋ยวพอพอสปาเสร็จก็อาจจะ เก้าสิบ บวกๆได้นะครับ เดี๋ยวไปชมห้องเก็บของด้านหลังนะฮะ กว้างมากนะครับ ซีรีส์ห้า คนนั่งได้ สี่ห้า คน <laughs> อันนี้ยางอะไหล่นะครับ ยางอะไหล่ใหม่ๆอยู่เลยนะครับ รถคันนี้เดิมๆจากโรงงานเลยครับ ไม่ไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำแน่นอนคันนี้ คานหน้าคานหลังเดิมหมดนะครับ ซุ้มยางล้ออะไหล่นะฮะเดิมๆเลยนะครับ ได้รถสวยสวิตครบนะครับ ไปใช้งาน เดี๋ยวมาชมด้านหน้านะฮะ ห้องเครื่อง นี่ ตัวนี้เป็นเครื่องฝาขาวนะฮะ เป็นตัวใหม่ไปแล้วนะครับ คานหน้าเดิมหมดนะฮะ สติกเกอร์บ่งบอกสัญลักษณ์ยังอยู่ครบหมดเลยนะครับ นะฮะ อันนี้รถจะไม่ได้ล้างนะครับ รับมาเมื่อคืนนี้เองนะฮะ ตอนนี้คือตอนเช้านี้เราก็รีวิวให้เลยนะครับ นี่สติกเกอร์บอกสัญลักษณ์อยู่ครบหมดนะครับ ซุ้มแก้ม คานหน้า คานหลัง คานล่างเดิมหมดเลยนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ใครที่มีรถที่บ้านไม่ได้ใช้งาน ผมรับรีวิวฝากขายฝากจอดไม่ได้เรียกเก็บเงินก่อนไม่ได้บาทเดียวนะครับ ขายได้ แล้วแต่เจ้าของรถจะให้นะครับ หรือว่าจะมาฝากขายแบบนี้ก็ได้นะครับ เราก็จะรีวิวให้จนกว่ารถจะได้ขายนะครับ ท่านใดที่สนใจนะครับ ผมได้แนบเบอร์โทรไว้ที่ด้านล่างแล้วนะครับ สวัสดีครับ